แรงงานชาวมอญ400 กว่าคนช่วยกันสร้างครับ สร้างโดยไม่คิดค่าแรงสร้างมาถวายหลวงพ่ออุตตมะอนุสรณ์ครับ
อืมจ้ะ
ครับก็สวมวัสดุอุปกรณ์นั้นต่อให้หมดเลยครับ ก็จะไม้แดงกับไม้สักไม้แดงง่ายจะมากกว่าครับไม้สักก็จะน้อยในบางครั้งครับ
อ๋อ
ไปเล่นเกมไหมเนี่ยเกมแล้วก็เล่นเฟซบุ๊กกับเกมครับ
อ๋อพี่ว่าเก่ง
ไม่เกมโบซีนครับ
เก่งอะไรเกมเศรษฐีเหรอ
เกมโบซีนครับ
เกมวอร์ฟีน
วอซีนครับวอซีนไทยแลนด์
อ๋อวอร์ฟีน
วอซีนครับ
วอร์ฟีน
WARZ ครับ
โอเคจ้ะ
ครับที่นี่จะเคยมีแม่น้ำสามสายที่เรียกว่าแม่น้ำสามประสบครับ แต่แรกของใต้สะพานไม้นี่หมดเลยที่แม่น้ำซองกาเลียครับ ซองคือไหลมาจากน้ำตกตะเกียงทองครับน้ำมาจากที่เหนือเลสวนครับต้นในตัวตาฟุ้งผางครับ
จ้ะ
และสองหลังโบสถ์ชื่อแม่น้ำบีคลี่ครับบีคลี่ไหลมาจากพะวาประเทศพม่าจะเป็นแม่น้ำสายจังหวัดที่สามมาพม่าเดินทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาพม่าจะแม่น้ำสายสองไปทางนั้นครับ ครับแต่ก่อนตรงนั้นจะเป็นด่านเจดีย์สามองค์เก่าครับ ครับสุดท้ายเด็กหน่อยเจอเขาทางนู้นชื่อแม่น้ำลำตีครับ
อ๋อจ้ะ
ลำตีก็มาจากที่เหนือเลสวนเหมือนกันสามสายมันจบที่หน้าโบสถ์เขาเรียกเป็นแม่น้ำสามประสบครับ จะเป็นจุดขึ้นเหนือของแม่น้ำแควน้อยครับต้นเหนือของแม่น้ำแควน้อยอยู่ที่นี่หมดเลยครับ จะเรียกเปลี่ยนเป็นแม่น้ำแม่กลองครับหลวงที่เทสติสงครามก็ต่อต่อไทยครับ
อืม
ครับแต่ก่อนสะพานไม้ที่เราเดินนี่จะยังไม่มีจะมีสะพานไม้ไผ่ข้างล่างครับ
จ้ะ ไม้ไผ่ข้างล่างเหรอ
เรียกว่าสะพานบาทเดียวหรือข้าม1 บาทหรือข้าม2 บาทครับ มีความยาว400 เมตรแต่เขาเลื้อยไปแล้วครับและซ่อมซ้ำส่งเสริมสะพานไม้ขึ้นมาครับ
อ๋อ
ครับแต่ก่อนสะพานไม้รถจะข้ามได้ยิ่งเพราะสั่งห้ามแล้วครับ เฉียงยอดสะพานโผล่ซุปตัวลงครับ ครับเล็กหน่อยจะเจอหลังคาสีน้ำตาลด้านนู้นจะมีแค่รีสอร์ทครับ จะเป็นจุดชมวิวของเทศบาลชุมเทศกาลครับกางเต็นท์ได้ก็จะมีห้องน้ำฉี่แยกให้ครับ ครับตรงสะพานแดงด้านนู้นก็จะมีความยาว 250 เมตรครับ
นั่นคือเรียกสะพานอะไรตรงนู้นอะตรงข้ามน่ะ
เรื่องสะพานแดงครับ
สะพานแดงอ๋อ
จะมีความยาว 250 เมตร จะเชื่อมต่อวัดศรีสวนรามไปวัดของกะเหรี่ยงครับ เมื่อวัดศรีมิงลามาอ้อมจากสะพานปูนด้านนู้นครับเทศบาลครับทางวัดครับ